คือเรื่องราวมันจะเป็นแบบนี้ครับ มีหญิงสาวอยู่ข้างๆห้องครับสองคนแต่งงานแล้ว แล้วก็เหมือนจะเป็นม่ายด้วยนะครับ เพราะว่าผัวเนี่ยไม่ค่อยสนใจทั้งคู่ ซึ่งทั้งคู่นะครับก็จะมักเหงาหงอยในเวลากลางวันและกลางคืน แต่มีอยู่วันหนึ่งครับไอห้องระหว่างกลางที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันก็เปิดหนังผู้ใหญ่ดูสองสาวคนนี้ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบเคาะประตูครับไปหาผู้ชายเฉยเลย ผู้ชายก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับได้แบบฟรีๆ แถมทั้งคู่นี่นะครับบอกเลยคนละสไตล์ และก่อนที่จะเข้าคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือกำลังใจให้ผมทำคลิปต่ออ่ะกูก็พูดเหมือนเดิมเพิ่มเติมครับสร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่ได้มีภาพลามกอนาจารแต่อย่างใดใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีลงไปก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับเปิดเรื่องมาเลยครับที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเราก็จะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนะครับกำลังออกกำลังกายออกไปสักพักหนึ่งได้นะครับในขณะที่ออกกำลังกายเสียงจากข้างๆห้องเนี่ยครับมันก็ได้ดังออกมา ซึ่งเสียงมันก็ได้ดังซ้ายขวาดังออกมาครับเข้าข้างๆตัวห้องคือเสียงที่มันดังก้องออกมานะครับคืออยู่ตรงกลางข้างห้องมันก็เลยได้ยินเสียงคืนคานครับจึงเกิดอารมณ์ทั้งคู่ก็เลยได้ลั่นทมกับโบะตัวเองเพราะว่าทั้งคู่เองนะครับก็ของขาดมานานแล้วและแถมมาได้ยินเสียงแบบนี้อีกมีเหรอครับที่จะทนไหวในวันถัดไปนะครับเสียงเดิมมันมาอีกแล้วแถมรอบนี้ดังขึ้นมากด้วยนะครับดังแบบสุดๆทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจว่าจะหยุดครับหยุดกับอีเสียงนี้เปิดประตูออกมาพร้อมเพียงกันเลยนะครับพร้อมกับมาหยุดตรงต้นต่อเสียงกดกิ่งไปดังเปี้ยงครับบอกเฮ้ยเปิดประตูหน่อยก็ด้วยความที่กดกิ่งเสียงดังแล้วเคาะประตูอยู่นานนะครับไอ้นี่ก็เลยเปิดประตูมาอย่างไวสายตาทั้งคู่นี้ก็ได้ตกใจครับเพราะว่าไอ้นั่นอ่ะมันแข็งอยู่แบบผิดมนุษย์มนามากเลยครับผิดจนน่ากลัวไอ้คนขวาก็ได้ด่ารัวๆเลยครับบอกเฮ้ยคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเสียงมันดังเกินไปเกรงใจเขาบ้างเสื้อชมพูก็ได้ถามครับบอกคุณดูหนังอะไรอ่ะเสียงมันดังเกินไปคุณดูฆาตกรเหรอมีคนตายทั้งเรื่องเลยหรือไงทำไมต้องคางขนาดนั้นผู้ชายเสื้อขาวก็บอกขอโทษแล้วกันเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะลดเสียงให้ไอ้นางเอกสองคนนี้ก็บอกโอเคงั้นเข้าใจงั้นพวกเราแยกย้ายกันดีกว่าและทันทีที่นางเอกเดินเข้าห้องมานะครับมันก็ได้คิดภาพเมื่อกี้นี้ตอนที่ผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยครับมันเปิดประตูออกมาครั้งแรกไอ้สิ่งนั้นมันแทบจะแทรกครับเปิดประตูออกมาก่อนเลยพวกนางเอกนี่ก็คิดไม่ดีกันก่อนเลยแบบเฮ้ยไม่ได้เห็นมานานอะทำไมมันน่ากินจังและหลังจากนั้นนะครับหนังก็ได้ตัดภาพไปในวันถัดมา ตัวของผู้ชายครับก็ได้ออกมาทิ้งขยะนางเอกก็ได้เปิดประตูตามออกมาครับและก็ได้เห็นตอร์ปิโดเหมือนเดิมแหลมอย่างกับดินสอ สองบี ตัวผู้ชายก็ไม่ได้ทักทายอะไรนะครับก็เดินเข้าประตูไปเหมือนเดิมแต่นางเอกก็รู้สึกไม่เหมือนเดิมนะครับรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจแบบสงสัยทำไมเมื่อกี้มันแหลมจังแล้วพอเปิดประตูออกมานั้นนะครับบอกเลยชี้หน้านางเอกก็ด่าเลยครับบอกนี่คุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมคุณถึงดูได้ทุกวันดูอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรแบบนี้บ้างไม่ได้หรอและนางเอกก็เดินสวนเข้าไปเลยครับเพื่อจะปิดเสียงแต่พอเข้าไปแล้วทีนี้นะครับบรรยากาศเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปสาเหตุที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่ารอบๆตัวนางเอกเนี่ยมีแต่อุปกรณ์เหมือนจัดพร้อมครับให้นางเอกทุกอย่างผู้ชายก็ถามครับบอกทำไมอ่ะไม่ปิดแล้วหรอนางเอกก็ไม่ได้พูดอะไรครับเพราะว่ากำลังสั่นๆอยู่และก็เหมือนที่ทุกคนรู้หนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณสามชั่วโมงด้วยความที่กำแพงมันบางนะครับและก็เสียงมันก็คุ้นๆนางเอกคนที่สองมันก็เลยจุนๆครับแบบเฮ้ยทำไมเสียงมันคุ้นๆจังวะอย่าบอกนะว่าเป็นคนเมื่อวานนี้ตกเย็นทีนี้นะครับนางเอกผมสั้นเนี่ยก็เลยได้มาโบ๊ะคนเดียวคนนี้รู้เลยนะครับว่าคนผมยาวเนี่ยไปหาผู้ชายเมื่อเช้ามันก็เลยได้จบจบจับจับครับเสียงดังจบแจ๊บผู้ชายเมื่อกลางวันก็ได้มาเคาะประตูแคบบอกคุณครับเป็นไรหรือเปล่าเสียงดังเหลือเกินนางเอกก็มองเพลินเลยนะครับเพราะว่าไอเนี่ยมันตอร์ปิโด มันแหลมตลอดเวลาครับเหมือนมันเป็นโรคอะไรสักอย่างก็ทันทีที่บอกให้ลดเสียงหน่อยเสร็จนะครับมันก็จะเดินกลับห้องแต่นางเอกก็บอกเดี๋ยวก่อนเข้ามาข้างในก่อนสิพอดีว่าวันนี้นะฉันต้องการคุณเหลือเกินแถมก็ไม่มีใครอยู่บ้านผู้ชายก็บอกอะไรฮะนี่คุณให้ท่าผมงั้นเหรอตอนแรกคุณมาว่าผมแต่ตอนนี้คุณกลับต้องการนางเอกก็บอกไม่ใช่แบบนั้นนะฉันต้องการคุยเฉยๆผู้ชายก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเลยเดินเข้าไปจุ๊บหนึ่งทีแต่เอาตรงๆคือนางเอกคนนี้นะครับมันต้องการถามเฉยๆว่าเมื่อวานเนี้ยมึงทำอะไรกันกูได้ยินเสียงนะแต่ผู้ชายเหมือนว่าจะเข้าข้างตัวเองฮะก็เลยเคมไปเรียบร้อยเห็นนางเอกครับชวนเข้าห้องไงในวันถัดไปครับเสียงของทีวีเนี่ยมันก็ได้ดังมากขึ้นกว่าเดิมทั้งคู่ก็เดินออกมาเลยครับพร้อมเพรียงกันอย่างไวผมสั้นก็กดกริ่งทันใจครับบอกเฮ้ยทำไมเสียงมันดังจังพอเปิดไปดังปั๊มนะครับผู้ชายเนี่ยก็เปิดประตูออกมาทันทีนางเอกสองคนนี้นะครับก็บอกคุณนี่ทำไมเสียงมันดังจังผู้ชายก็ได้บอกขอโทษนะหลังจากนั้นอ่ะมันก็ไม่ตื่นเลยเสื้อขาวนะครับก็บอกแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะกับถึงก็ต้องเปิดเสียงดังผู้ชายก็พูดง่ายๆเลยครับก็บอกกระบิวไงพวกนายก็บอกเสียงมันดังไปค่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปปิดเองแล้วก็ได้เดินเข้าห้องผู้ชายไปเลยครับแบบง่ายๆและในทันทีที่เข้าไปได้นะครับก็บอกเลยฉากเนี่ยไม่ธรรมดาผู้ชายก็ได้บอกว่าหลังจากนั้นนะมันก็ไม่ตื่นอีกเลยก็เลยต้องเปิดเสียงดังมากขึ้นไงให้มันตื่นอาจจะเป็นเพราะคุณก็ได้นะครับที่ทำให้มันหมดกล็อกอีนี่ก็บอกฉันแทบจะช็อกคุณอย่าพูดแบบนั้นสิแล้วก็ได้ขอร้องให้สองคนนี้นะครับช่วยกันบริ้วจากนั้นก็นั่งชิวๆเลยครับปล่อยตัวตามสบายมันก็ ก็คือหลังจากนี้นะครับแทบจะเอาภาพลงไม่ได้คือทั้งคู่ติดใจครับกับความแข็งแรงของลุงพูดเลยนะลุงกู้อิจฉาสุดๆลุงก็ได้จิ้มจุดครับคนแรกเลยมันก็จับน้ำโมเลียไข่น้ำไมเลียขาสีได้ใจการนางอาโชแม่อวตารตกใจเลียไข่ไปดิงคาที่คือผมเป็นท่านางเอกบอกนี่หกท่าแล้วใช่ไหมคนที่สองก็บอกไม่ใช่นี่มันพระลายเรือส่วนสีนวลเรือเสียวนไปถึงเมียเลียไปถึงตาด้วยความรู้มากนะครับสีนวลได้รีบขาไปสุดมีพระลายก็อึ้งด้วยลีลาชั้นดีครับเลยได้เสียมีพระสุดขาสีนวลก็เลยได้ตะโกนบอกบิดาบอกเฮ้ยสุดขาแล้วพี่ก็พอหมดกอกนี้นะครับหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับก็ได้จบไปแล้วนะครับกับการ spoil คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้สร้างมาเพื่อผู้ใหญ่นะครับแต่เด็กอยากดูก็ดูและถ้าผมพูดผิดไปนะครับหรือไม่โดนใจใครก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเลยนะครับบาย